แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามีแบบประกันชีวิตน่าสนใจมาฝากกันนะเพราะว่าการที่เราจะใช้ชีวิตแบบมีความสุขในช่วงหลังเกษียณเองเราก็ต้องวางแผนนะคะคุณผู้ชมวันนี้เรามีแผบแผนประกันชีวิตจากทีพยาประกันชีวิตมาฝากกันค่ะ พยัพประกันชีวิตให้คุณวางแผนทางการเงินเพื่อใช้ยามเกษียณได้ง่ายๆด้วยประกันชีวิตบำนาญ85ทับและ85ทับ60ซึ่งเป็นประกันชีวิตบำนาญที่เลือกรับเงินบำนาญเป็นรายเดือนหรือรับรายปีก็ได้สามารถเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายเดือนหรือรายปีจนอายุครบ59หรือจะเลือกจ่ายครั้งเดียวจบและใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดถึง300,000บาท สมัครหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศและทิป l i ฟ e Contact Center 02-118-5555 5 5ประกันชีวิตบำนาญ85ทับและ85-60ทับเพื่อความสุขทุกช่วงเวลาผู้ซื้อควรทําความเข้าใจในรายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อนตัดสินใจทําประกันภัยทุกครั้ง